ตัวอะไร ตัวอะไร UTC มาแล้วทุกคน UTC โอเคทุกคน เอาล่ะครับ เราจะมาสุ่ม UTC กันด้วยเงินหนึ่งแสนทั้งหมดนี่นะ เอาล่ะ ไม่ต้องพูด ไปไปไป มาดูกันว่าได้เท่าไหร่เอ้ยลืมลืมลืม เราต้องอย่าลืมที่จะเปิด luck boost ใช้ไปเลย ทุกคนปึ๊บ เดี๋ยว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  ขอเอาพวกนี้ออกก่อน ฟึบ เกลือ เกลือ เค็มแต่ว่า เกลือ โอ้ทุกคน นี่ขนาดแบบ ไม่เติม game pass นะ ยังค่อนข้างเกลือเลยอะ หมดไปแล้วหนึ่งหมื่นแรก หนึ่งหมื่นแรก หมดไปแล้วไม่ได้ mythic คนทำไมมันเกลือขนาดนี้ดูดิ โอ้โหชิบหายแล้ว ชะตากรรมของพี่จะเป็นยังไงบ้างวะเนี่ย Uncommon ขอแบบ legend แบบเมื่อกี้นี้ได้ปะให้มันชื่นใจหน่อยนิดนึงก็ยังดี ไม่มาเลยว่ะ ติกอะ mythic อะ godly เลย godly เลยเหมือนที่สุ่มตอนแรกอะเหมือนเหมือนที่สุ่มตอนแรกอะเอ้ยดวงดวงเป็นไรดวง เลขหกไทย โอ้ทุกคนที่ว่า เอ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วสองตัวเลยโอ้โหแม่งมาทั้งทีแม่งมาสองตัวเลย โอ้หมดไปแล้วครับสามหมื่นนะสามหมื่น ก็ยังคงไร้วี่แววของ mythic นะ เห็นเขาบอกว่าสุ่มประมาณสามหมื่นหรือสองหมื่นก็น่าจะได้ mythic แล้วแต่นี่พี่สุ่มมาแบบโอ้โหนานแล้วเนี่ย ใจเริ่มเสียแล้วทุกคนใจเริ่มเสียแล้ว โอ้โหงานนี้น่าจะได้แค่แจกแค่หนึ่งรางวัลหรือเปล่าเนี่ยนะ แต่น่าจะได้แจกแบตเยอะอยู่ตัวแบตเพราะว่ามันเหมาะกับผู้เล่นใหม่อยู่นะครับ คนที่ไม่ค่อยมีตัว damage แจกน่าจะพอแจกจ่ายได้ หนึ่งแสนต้องออกหนึ่งตัวใช่ถ้าออกถ้าไม่ออกสักตัวนะพี่กำหมัดจริงนะกำหมัดจริงนะเว้ย แบบโอ้โหแล้วเวลาที่ฉันอุตส่าห์เก็บมาทั้งชีวิตนี่มันเพื่ออะไรกัน หมดไปแล้วครับสี่หมื่นครับสี่หมื่น สี่หมื่นนี้ <coughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันต้องมีสูตรมันต้องมีสูตรสูตรอ่ะเดี๋ยวขอทำสูตรแป๊บนะสูตร สูตรรูเตี๋ยว สูตรรูเตี๋ยว สุดรู้เตี๋ยวแล้วก็สุ่มต่อสุ่มต่อสุ่มต่อ เอ้ย ในเกลือเหมือนเดิม <coughs> เอาว่า legend legend แตกรัวเลยอ่ะแต่ mythic ไม่ออกนะครับ แตก mythic หน่อยจะร้องไห้แล้ว พี่ว่าพี่จะเกลือตลอด หลังได้ godly เฮ้ยมันต้องไม่ขนาดนั้นไหม สุ่มได้ godly แล้วแบบจะเกลือตลอดทั้งชีวิตหรอไม่เอา ไม่เอาด้วยหรอก เริ่มท้อแล้วทุกคนเริ่มท้อแล้ว หมดไปแล้วหกหมื่นนะครับ เอาละโว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งสติแป๊บตั้งสติแป๊บ ตั้งสติก่อน ทุกคน ชูมือขึ้นนะครับทุกคนชูมือขึ้นชูมือขึ้นส่งพลังไว้ให้พี่ ซูมต่อแล้ว เอ้ย ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ is a lie ทุกคนมันคือคำโกหกของผู้พัฒนาจริงๆแล้วมันคือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แบตมาอีกแล้วตัวที่สิบห้าแล้วเนี่ย เอ้ยเอ้ย นึกว่าจะไม่ได้สักตัวแล้วโอ้ย เอาว่ะ ทุกคนได้แล้วหนึ่งรางวัลครับ มาดูกันว่าสามหมื่นที่เหลือจะได้เปล่าขอให้ได้นะ คือแจกหนึ่งรางวัลมันก็ดูแบบ มีอะไรให้ทำน้อยเกินอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ออกแบต แบตก็หายไปเลย เอ้ยสองตัว เอาอ่ะเอาอ่ะทุกคน หนึ่งแสนได้ mythic แค่สองตัวเองเหรอมันไม่ใช่ละจริงๆได้สักสามสี่ตัวก็พอใจแล้วนี่ได้แค่สองตัวเองนะ โอ้โหสงสัยสุ่มได้ godly แม่งเลยเกลือมาตลอดใช่ไหมอาจจะเป็นที่แบบที่ทุกคนพูดก็ได้นะ แบบ เฮ้ยมันมันมันต้องพักช่วงแน่ๆเลยมันต้องพักช่วงไปมันต้องพักช่วงพักช่วงอะแบบเมื่อกี้นี่ไงพักช่วงปุ๊บแล้วได้อีกตัวหนึ่งเลย พักพักก่อนพักก่อนพักก่อน สองแสนหนึ่งสุ่ม godly ยังไม่ออกเลยครับ โอ้ มาต่อ มาอีกแล้วตัวที่สามทุกคน แบบนี้สิวะ ต้องแบบนี้ เฮ้ยจะหมดแล้วหมื่นสุดท้าย หมื่นสุดท้ายแล้วครับทุกคน หมื่นสุดท้ายมาลุ้นกันแบตตัวที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ หมื่นสุดท้ายนะต้องออกสักตัวแล้วไหม ต้องออกแล้วแหละไปพักช่วงพักช่วงสูตรสูตรสูตรพักช่วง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 เขาเรียกว่าพักหายใจให้ระบบมันรีรันก่อนแบบประมวลผล ให้ระบบมันประมวลผลก่อนนะประมวลผล โอเคลุยกันเลยครับ เกลือ มารอบนี้สุ่มเงียบๆแล้ว สุ่มเงียบๆแล้วนะเงียบๆพอ มาแล้วครับตัวที่สี่หรือตัวที่ห้าวันผมนับไม่ได้เลยนะ มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรมันเป็นสูตรพักช่วงและสุ่มพักช่วงและสุ่มเอาอะสูตรใหม่ได้ถือกำเนิดนะเดี๋ยวเดี๋ยวใครเทใครเทตัวที่ yes กำไรแล้วควรกำไรแล้วหนึ่งสองสามสี่โอ้ย ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอะไรล่ะ หนึ่งแสนได้ห้าตัวนะครับทุกคนพอสำหรับหนึ่งรางวัลพอดีเลยนะไอพอสำหรับรางวัลทั้งทีมพอดีเลย